สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ วาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกครอบครัวทั้งทางช่อง 13 Happy Family ช่อง 33 HD และคุณผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าว 106 FM ด้วยนะคะ วันนี้จะมาพูดคุยกับคนรุ่นใหม่ที่เป็นผู้ชนะการประกวดสารคดีสั้นในหัวข้อรวมใจไทยให้เป็นหนึ่ง โครงการนี้จัดโดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกค่ะดำเนินการมาช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะคะ ด้วยวัตถุประสงค์ที่อยากจะให้คนไทยไม่ว่าจะเป็นนิสิตนักศึกษาประชาชนทั่วไป ได้ส่งผลงานสารคดีสั้นเพื่อเล่าเรื่องที่ตนเองมองเห็นค่ะว่าในสังคมไทยนั้นเห็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความไม่รู้รักสามัคคีหรือว่าปัญหาประเด็นไหนก็ตามนะคะที่มองเห็นแล้วก็หยิบจับมาเป็นเรื่องราวเป็นสารคดีส่งเข้าประกวด เพื่อร่วมกันหาทางออกในการสร้างสังคมให้น่าอยู่ให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นตามหัวข้อที่กำหนดนะคะก็คือรวมใจไทยให้เป็นหนึ่งมีการคัดเลือกจากคณะกรรมการแล้วก็ประกาศผลมอบรางวัลกันไปแล้วเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ วันนี้ดิฉันได้เชิญรองชนะเลิศอันดับ1และรองชนะเลิศอันดับ2การประกวดสารคดีสั้นมาพูดคุยค่ะเพราะว่า ได้ไปพบเห็นทุกคนในงานประกวดรางวัลแล้วก็ประทับใจนะคะไม่ใช่เพียงแต่ประทับใจในผลงานแต่ยังประทับใจในความคิดอ่านของพวกเขาด้วยนะคะขอต้อนรับคุณธินพันธ์เลิศโสภาและคุณดาวฤกษ์สงเปลืองรองชนะเลิศอันดับ1จากโครงการนี้นะคะแล้วก็รองชนะเลิศอันดับ2คุณกรินทิตวัฒนกุลนะคะคือท่านนี้ ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
ค่ะก็แนะนำกันให้เห็นตัวตนกันชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะคุณธินพัฒน์ท่านไหนนะคะคุณธินพัฒน์แล้วก็คุณดาวฤกษ์อันนี้คือทีมรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะคุณธินพัฒน์กับคุณดาวฤกษ์เนี่ยเป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือว่ายังไงที่มารวมตัวกันส่งผลงานครั้งนี้คะ
คือเราเป็นลูกพี่ลูกน้องกันครับผมเป็นพี่แล้วก็ คุณดาวฤกษ์เป็นน้องแล้วก็เราสนิทกันค่อนข้างมากก็คือเรียนกันตั้งแต่ที่เดียวกันตั้งแต่ตอนอนุบาลละครับผม
ครับ
โอ้ค่ะ
แล้วก็ค่อนข้างจูนเข้าหากัน
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่อนข้างเข้าใจว่าคิดยังไงกันบ้าง
แต่ไม่ได้เป็นแฟนกันนะครับ
ไม่ได้เป็นแฟนกันครับเป็นแค่เพื่อนเป็นแค่เพื่อน
<laughs> เป็นแค่ลูกพี่ลูกน้องกันเฉยๆ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันแล้ว
ใน
ครับ
ก็สนิทกัน
ครับ
ครับ
เป็นเพื่อนโตมาด้วยกันก็ว่า
ครับ
ใช่ครับผม
อย่างนั้นก็ว่าได้นะคะแล้วก็แสดงว่ามีทักษะในเรื่องของการทำสื่อ
ครับ
ทำเรื่อง IT มัลติมีเดียทำงานสร้างสรรค์ทางด้านสื่อมาก่อนหรือเปล่าคะ
คือจริงๆพื้นฐานคือเรา ชอบที่จะสร้างสิ่งที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์เพราะว่าพื้นฐานผมเป็นสถาปนิกแล้วก็ชอบสร้างอะไรที่มันสร้างสรรค์แล้วก็ถ้าเราได้สร้างอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นเนี่ยมันก็จะยิ่งดี
ค่ะ
คือไม่จำเป็นต้องเป็นสถาปัตยกรรม
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นสื่อวิดีโอก็ได้
ค่ะคือเรียนจบมานานหรือยังคะทำงานนานหรือยัง
ครับผม ทำงานมานานนานพอสมควรเลยประมาณ7-8 ปีได้
โอ้ ยังดูวัยรุ่นอยู่เลยนะคะเป็นสถาปนิกค่ะคุณผู้ชมคะ
<laughs> ครับผม ใช่ครับ
สำหรับคุณดาวฤกษ์ล่ะคะ
ครับก็ตอนที่เข้าไปประกวดก็ตกใจนะครับว่าเข้าไปถึงปั๊บเห็นแต่น้องๆเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
เห็นน้องเขาแนะนำตัวกันว่าเรียนจบมาก็แบบว่าไม่กล้าแนะนำตัวว่าพี่จบมา10 ปีแล้ว <laughs> ครับครับก็ปัจจุบันทำงานเป็นที่ปรึกษาองค์กรครับด้านการบริหารจัดการครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ว่าการประกวดก็คือมีทั้งนิสิตนักศึกษาแล้วก็ประชาชนทั่วไปดังนั้นเราก็จะเป็นในระดับประชาชนทั่วไป
ใช่ครับ
ใช่
ซึ่งโครงการนี้เขาเปิดกว้างมากๆนะคะ กรินก็จบแล้วเหมือนกันใช่ไหมเรียน
ครับผม เพิ่งจบครับผม
จบที่ไหนยังไงคะ
จบมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับผมคณะศิลปกรรมศาสตร์ครับผมสาขานิเทศศิลป์ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้ก็ไม่ได้เชิงว่าจะตรงนักถูกไหมคะแต่ว่าชอบงานสื่อโทรทัศน์หรือเปล่า
ครับ ก็ ใช่ครับชอบถ่ายวิดีโอครับชอบทำอะไรที่แบบว่าสื่อ ทั้งภาพและเสียงอะไรเงี้ยครับผม
โอ้ค่ะยอดเยี่ยมมากเลยแล้วก็ สำหรับกรินเองเนี่ยส่งผลงานแบบคนเดียวเลย
ครับ
ทำงานคนเดียวเลยเหรอคะ
ก็ใช่ครับถ่ายคนเดียวคิดเองคนเดียวแล้วก็ ให้อาจารย์ช่วยด้วยหน่อยนึงครับแบบว่าช่วยแนะนำว่าจะอย่างนี้ดีไหมอย่างนี้ดีไหมครับผม
ค่ะโอ้สุดยอดมากเลยนะคะในที่สุดทั้งสองคนทั้งสองทีมนะคะก็ได้ส่งผลงานเข้าประกวดในโครงการนี้ค่ะแต่ว่ามันก็จะมีกติกาซึ่งทางคณะกรรมการก็คัดสรรมานะคะจริงๆแล้ว ถ้าเกิดว่าเป็นคะแนน10ทีมอันดับแรกเนี่ยก็แต่ละคนก็จะมีความโดดเด่นแตกต่างกันไปอยู่แล้วนะคะแล้วก็ประเด็นที่ได้นั้นน่าสนใจมากๆดิฉันจะให้ผู้ชมไปดูผลงานของทีมรองอันดับหนึ่งก่อนนะคะก็คือของคุณธินพันธ์กับคุณดาวฤกษ์ที่ช่วยกันทำนานไหมคะวางแผนแล้วก็ผลิตนานไหมคะ
ก็ใช้เวลาคิดนานมากเหมือนกันนะครับ
เออ ใช้เวลาคิดหลายวัน บางทีก็คุยกันตอนเช้าบางทีนอนก็ยังคุยกัน
ครับ
<laughs> ว่าเอ๊ะทำยังไงดีให้ลงตัว
ครับ เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่เปราะบางมัน
ใช่ครับ
มีความแตกต่างกันของสังคมเยอะนี่เราจะพูดยังไงให้ เข้าถึงความรู้สึกของแต่ละกลุ่มเลยนะครับแล้วก็เห็นว่าความสามัคคีมันสำคัญยังไงเราก็กลัวว่าเอ๊ะถ้าเรา
แล้วก็
จูนไม่ดีมันจะมีผลอะไรหรือเปล่าแล้ว
อืม
ท่านจะได้ยินเราชัดไหมในสิ่งที่เราอยากจะพูดเราก็กังวลกันมากครับเพราะฉะนั้นก็คิดนานแต่ตอนถ่ายก็ประมาณวันหนึ่ง
แต่ตอนถ่ายก็คือวันหนึ่งเลยก็คือทำให้เสร็จในวันนั้นเลย
ครับ
โอ้สุดยอด
ครับ
ใช่ครับ
มากเบ็ดเสร็จใช้เวลาทั้งตั้งแต่เริ่มคิดแล้วก็ผลิตเป็นชิ้นงานส่งเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่
คิดว่าน่าจะประมาณ 2 ถึง3
2 อาทิตย์
2 อาทิตย์
2 ถึง 3 อาทิตย์
โอ้โหก็ถือว่าเร็วมากๆนะคะ
ครับ ครับครับ
ลองไปดูผลงานชิ้นนี้กันนะคะในชื่อเรื่องตั้งชื่อเรื่องว่าอะไรคะ
ถึงเวลาแล้วหรือยังครับ
ถึงเวลาแล้วหรือยังจากทีมรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในโครงการรวมใจไทยให้เป็นหนึ่งค่ะ
ขัดแย้งที่ผ่านมา เราอาจเคยถูกถามว่าเป็นเสื้อสีอะไร มีความเห็นทางการเมืองแบบไหน เห็นด้วยกับความคิดของใคร แต่ในความเป็นจริงมันไม่แปลกที่ในส่วนลึกของเรา จะเป็นหลายฝ่ายได้ในเวลาเดียวกัน เหตุผลง่ายๆคือ เราอาจเป็นทั้งคนที่เจ็บปวด จากการถูกนักการเมืองเอาเปรียบ คนที่เจ็บปวด จากการถูกอภิสิทธิชนลิดรอนสิทธิเสรีภาพ คนที่เบื่อหน่ายกับปัญหาที่ฉุดรั้งให้ประเทศล้าหลัง หรือคนที่ไม่อยากทน กับความอยุติธรรมในสังคมอีกต่อไป แต่เมื่อเราทุกคนต่างหยุดที่จะรับฟัง ปัญหาก็ยิ่งสะสมและทวีความรุนแรง สูญเสียความสามารถทางการแข่งขัน จนปัญหาเศรษฐกิจเรื้อรัง ปิดกั้นความคิดที่แตกต่างจนสังคมแตกแยก และละเลยกฎกติกาจนระบบการเมืองล้มเหลว สุดท้าย ประเทศไทยก็สูญเสียโอกาสที่จะเติบโตนับครั้งไม่ถ้วน คำถามคือถ้าเรายังปล่อยให้เป็นแบบนี้ เราจะส่งมอบยุคสมัยแบบไหนให้ลูกหลานรุ่นต่อไป นอกจากยุคสมัยที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง ความรุนแรง ความสับสน การเอารัดเอาเปรียบ แล้วเราจะทะเลาะกันไปทำไม หันหน้าเข้าหากันเถอะ มาร่วมมือกันดีกว่า ไป ถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่เราจะหันหน้าเข้าหากัน เริ่มเรียนรู้ที่จะแก้ปัญหาร่วมกัน ช่วยเหลือกันเหมือนน้ำท่วมใหญ่ครั้งที่ผ่านมา สร้างสังคมใหม่ที่ยอมรับความแตกต่าง เห็นคุณค่าของความคิดที่หลากหลาย ร่างกฎกติกาที่ทุกฝ่ายยอมรับ และช่วยกันตรวจสอบสอดส่องดูแล ให้ระบบการเมืองเข้มแข็ง ศึกษาพัฒนาศักยภาพทางการแข่งขัน เพื่อให้เศรษฐกิจไทยแข็งแกร่งในวันข้างหน้า ให้ประเทศไทยของเราเติบโตอย่างมั่นคง เพื่อเราจะมียุคสมัยที่รุ่งเรืองร่มเย็น ไว้ส่งมอบให้กับคนรุ่นต่อไป ขอบคุณ ถ้าคุณเป็นอีกคนที่รู้สึกว่าอยากเห็นความสามัคคี ขอบคุณ ถ้าในใจคุณมีคำถาม ว่าเราควรเริ่มกันที่ตรงไหน เริ่มอย่างไร คำตอบย่อมอยู่ที่ตัวเรา เริ่มจากการทำตามคำสอนของครูที่เราเคารพรัก เริ่มจากการแบ่งปัน พูดกันอย่างเจตนาดี ช่วยเหลือ ไม่เอาเปรียบ ตามหลักสังคหวัตถุสี่
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งโครงการรวมใจไทยให้เป็นหนึ่งของคุณธินพันธ์หรือว่าคุณนิกนะคะ แล้วก็คุณดาวฤกษ์หรือว่าคุณฟิลเนี่ยบอกถ่ายวันเดียวจบ
ครับ
เก่งมากๆนี่คือเป็นงานชิ้นแรกในชีวิตหรือว่าเคยทำมาก่อน
วันเดียวเลย
เป็นงานชิ้นที่สองที่เราลองทำกัน
อ่า งานชิ้นที่สอง ครับผมใช่
ครับ
แล้วก็เป็นที่พอใจไหม
ก็
ให้คะแนนตัวเองในกี่คะแนน
ครับ
ถ้าสำหรับในวันนั้นก็อาจจะสัก เท่าไหร่ดี
ก็ใกล้ๆใกล้10แล้วเพราะทุกอย่างมันกระชับมากมันเป็นวันก่อนหมดกำหนดส่งพอดีครับ
7 ก็10 <laughs> ใช่ครับผม วันนั้นเลยใช่
แล้วก็ตอนเช้าผมไปประชุมกับอีกหน่วยงานหนึ่งก็บอกเขาว่าเอ๊ะวันนี้ขอครึ่งวันเลยกันนะเพราะว่าเดี๋ยวมีเรื่องที่อยากทำต่ออะไรเงี้ยครับ
แต่ไม่บอกเขาว่าไปทำอะไร
ก็ ใช่ครับ
ใช่
จนกระทั่งได้รางวัลก็คง
แต่เดี๋ยวเขาคงเห็นแล้ว
เขาเห็นกันเรียบร้อยแล้ว
เห็นกันไปทั่วประเทศนะคะ
ครับผม
พักกันสักครู่นะคะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าจะให้ดูผลงานของน้องบอลหรือว่าน้องกรินกันอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็มาพูดคุยถึงความคิดอ่านที่อยากจะเสนอแนะต่อสังคมกันค่ะ
ครับ
เขาว่าออกแดด ต้องใช้ครีม SPF สูงจริงเหรอ แต่เห็นไหมยังมีจุดด่างดำฝ้าแดด เพราะในแดดมีรังสี UVA 1 ซ่อนอยู่ อาจทำร้ายลึกจนเกิดจุดด่างดำฝ้าแดด
มีเวียซันช่วยปกป้อง UVA 1 SPF 50 ช่วยปกป้อง UVA UVB และ UVA 1
ดูใส work
2 สูตรเพื่อผิวเนียนทันที และสูตรบางเบาพิเศษ ซื้อสูตรเพื่อผิวเนียนทันที รับฟรีสแตมป์13 ดวง ถึง 25 กันยายนนี้
ป้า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 ซองขอเถอะนะป้าป้าอย่าไปไหนเลยนะ ต่อจากนี้นะ ป้าจะทำอะไรนะซองจะไม่ขัดป้าเลย
ที่เนี่ยมันสูงเกินไปไม่เหมาะกับป้าหรอกเสีย
ถึงร้านครัวซองเนี่ยจะขาดทุน แต่ก็มีแนวโน้มจะมีกำไรนะ แต่ร้านป้าเนี่ยทั้งลดทั้งแถมทั้งแจกขนาดเนี้ย <laughs> อย่าว่าแต่กำไรเลยครับ ทุนก็ไม่เหลือ
ฉันจะขายของฉันอย่างเงี้ยมีอะไรปะ
บางทีเนี่ยอะไรที่ดูเข้ากันไม่ได้ปรุงดีๆก็เข้ากันได้นะครับ
กับของใช้ในบ้านที่เราสามารถหยิบมาเล่นให้เป็นเกมที่สนุกสนานได้ไม่รู้เบื่อ ติดตามชมความมันเหล่านี้ได้ในรายการตัวนิดพิชิตล้าน เข้าไปที่ Facebook Fanpage Junior Minute to Win It Thailand เรียนรู้ทุกเกมของเรา จับเวลา ฝึก ซ้อม เล่น เงิน1 ล้านบาทรอคุณอยู่
เซนเสนอไอเดียแย่ๆให้พาเทลในความฝันถูกมอม็อกจับ และเปลี่ยนให้เขาเป็น Dream Walker เพื่อที่จะสอบวิชาพละ ว่าเซนรู้ตัวว่าเป็นไอเดียที่ผิดก็เกิดความวุ่นวายเกินจะรับไหวซะแล้ว พบกับ Dream Defenders ตอน ความฝันของพาเทล ในวันจันทร์ที่ 15 กันยายนนี้ ภาคภาษาอังกฤษเวลา 6 นาฬิกาและภาคภาษาไทยเวลา 18 นาฬิกาทางช่อง 3 Family นะครับ
ในความคิดความอ่านที่พวกเขาสะท้อนมาว่าอยากจะให้มีความรู้รักความสามัคคีหรือว่าความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในสังคมทั้งคงเห็นไปจากสื่อแล้วนะคะ ทั้งสองคนอยากจะเติมเต็มตรงไหนไหมคะว่าสิ่งที่เราย่อออกมาให้เป็นสารคดีไม่เกิน5 นาทีเนี่ยตรงไหนที่เรายังรู้สึกว่าอยากจะสะท้อนไปยังสังคมอีกบ้าง
ครับ ก็จริงๆ ปลายท้ายของสารคดีนะครับ ก็พอดีทางกองทัพบกก็ให้โจทย์มายากเหมือนกัน
อืม
ท่านถามด้วยว่าแนวทางที่ทำให้เราสามัคคีกันต้องทำยังไงนะครับ
ค่ะ
เราก็คิดกัน <laughs> เหนื่อยเลยนะครับ
เป็นเรื่องที่คิดหนักมาก
ทีนี้พอเราคิดไม่ออกปั๊บเราก็ย้อนกลับไปที่คำสอนของครูเก่าๆนะครับ
ครับ
จริงๆไม่ใช่ใครเลยก็เป็นครูของทุกคนด้วยคิดว่านะครับก็คือพระเจ้าท่านก็พูดถึง
อืม
สังคหวัตถุสี่คือหลักในการที่จะอยู่ร่วมกันอะไรเงี้ยทีนี้เราอาจจะเป็นนักเรียนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ที่ผ่านมาคือเราไม่ได้ปฏิบัติสักเท่าไหร่นะครับ
อืม
ซึ่งเราก็คิดว่าเอ๊ะจะปรับยังไงให้เป็นเวอร์ชั่นที่เป็นร่วมสมัยหน่อยให้ฟังดูง่ายหน่อยนะครับ ก็ออกมาที่4คำว่าเป็นการพูดกันอย่างเจตนาดีเป็นการแบ่งปันช่วยเหลือกัน
อืม
แล้วก็ไม่เอาเปรียบจริง ๆ ใจความเนี่ยมีแค่นี้เองนะครับ
อืม
ทีนี้ถ้าในฐานะคนแต่ละคนเราช่วยกันทำอย่างนี้มากขึ้นเนี่ย
อืม
ผมคิดว่ามันไม่ยากหรอกที่เราจะเห็นสังคมเราน่าอยู่ขึ้น
อืม
นะครับในเร็วๆนี้
ค่ะเดี๋ยวกลับมาฟังทีมนี้กันต่อนะคะมาฟังความคิดเห็นของน้องบอลกันบ้างน้องบอลตอนแรกที่เห็นโจทย์เลยเนี่ยรวมใจไทยให้เป็นหนึ่งโอ้โหบอลคิดโจทย์เชื่อมโยงเรื่องราวอะไรต่างๆยังไงกว่าจะเป็นสารคดีที่ส่งประกวด
ก็ตอนแรกครับก็คิดถึงว่า ปัจจุบันประเทศไทยมันเป็นยังไงอยู่ครับผมว่าแบบว่าทำไมถึงได้แตกแยก ถึงขนาดนี้ถึงแบบ ต้องฆ่าฟันกันอะไรกันเองเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็นึกว่าทำไมเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็นึกถึงว่าแล้วถ้าก่อนหน้านั้น ที่ยังไม่แตกแยกก็ยังรักกันดีอยู่ยังรู้สึกว่า
อืม
ยังเป็นสยามเมืองยิ้มอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่า
อืม
ก็หาต้นตอว่า อดีตมันเป็นยังไงแล้วก็ปัจจุบันเป็นยังไงก็เอามาเปรียบเทียบกันครับผม
ค่ะลองไปดูผลงานของน้องบอลกันนะคะที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ของโครงการรวมใจไทยให้เป็นหนึ่งแล้วกลับมาคุยกับพวกเขากันต่อค่ะ
ที่นี่
เราเคยเรียกกันว่า สยามเมืองยิ้ม ที่ที่ผมคิดว่าถ้าผมอยู่แล้ว ผมจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลก ที่ที่มีวัฒนธรรมเป็นของตัวเอง แต่ทุกวันนี้ เมื่อเวลาผมได้คุยกับใคร คนเหล่านั้นก็มักจะถามผมอยู่เสมอว่า ผมอยู่สีอะไร มันเป็นคำถามที่เจ็บปวดมากสำหรับผม แต่ผมก็ได้แค่ตอบไปว่า ผมไม่มีสี และทุกคนก็ถามผมกลับมาเสมอ ว่าผมโง่หรือเปล่า คิดไม่เป็นหรือไง และในตอนนี้ ทุกคนต่างแยกเป็นฝั่งเป็นฝาอีกครั้ง เหมือนกับที่เราเคยได้เป็นมาก่อน ครั้งที่เราต้องเสียเมืองให้กับผู้ที่ลุกรานต่างๆหรือครั้งที่เราต้องฆ่าฟันกันเอง แต่เมื่อเรามีบ้านของตัวเองกันแล้ว เราเคยถามตัวเองกันไหม ว่าเรารักบ้านเราแค่ไหน เรารักที่อะไรกันแน่ เพื่อประเทศของเราจริงๆ หรือเพียงแค่ทำตามคนหมู่มากเขาทำกัน เราทำร้ายกันเอง แล้วเราได้มีความสุขกันดีไหม ก็ไม่ หรือว่าต้องให้บ้านของเรา มีผู้มาบุกรุกอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่เราจะได้มีเป้าหมายเดียวกัน คือปกป้องอธิปไตยบนพื้นแผ่นดินไทยของเรา เพื่อที่เรา จะได้กลับมารวมใจกันอีกครั้งหนึ่ง ผมอยากให้ทุกคนกลับ อยากให้เรากลับมารักกัน อยู่ร่วมกันเหมือนอย่างที่เราเคยได้เป็นมาก่อน แต่มั คง ไม่มีวันนั้นอีกต่อไปละ
ช็อกกรรมการแล้วก็จะกระแทกใจคนดูขนาดไหนเนี่ยบอลอยากจะสื่ออะไร
ตอนแรกท้ายสุดที่บอกว่าจะไม่มีวันนั้นอีกต่อไปแล้วคือผมอยากให้ทุกคนแบบ สะดุดกับคำนี้ครับว่าแบบว่า เราอยากให้ไม่มีวันนั้นจริง ๆ หรือเปล่าครับเพราะว่าลึกๆแล้วผมก็อยากให้ทุกคนแบบว่า เราจะไม่อยากให้ทุกคนเป็นอย่างนั้นหรอกอะไรเงี้ยเราต้องทำให้แบบว่าเป็นเหมือนเดิมกลับมาเป็นประเทศไทยที่รักกันเหมือนเดิมเนี่ยครับผม
แปลว่าจบด้วยหมัดน็อก
ครับ
แล้วก็ช็อกแล้วก็ให้กลับไปคิดต่อ
ครับผม
ว่าแล้วจะทำยังไงล่ะให้ประเทศไทยมันอบอุ่นน่าอยู่รักกันเหมือนเดิม
ครับ
และในมุมของบอลคิดว่าเราจะทำยังไงให้คนไทยรักกันเหมือนเดิม
ผมว่าปัจจุบันนี้แบบว่าคนไทยสิ่งที่ผมคิดว่าคนไทยน่าจะลืมไปคำคำหนึ่งครับ คำว่าขอโทษครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าปัจจุบันนี้คำว่าขอโทษของแต่ละคนนี่แบบพูดออกมายากมากเลยครับ มีแต่ว่าคนนี้ผิดแต่ไม่โทษที่เราผิดบ้างเลยนะครับไม่มีการแบบให้อภัยกันอะไรครับว่าถ้าทุกคนแบบว่าถอยมาคนละก้าวคนละก้าวอย่างเงี้ยครับว่าทุกคนน่าจะเข้ากันได้ครับผม
ขอโทษและเมื่อได้รับคำขอโทษแล้วก็ให้อภัย
ใช่ครับ
นี่คือจะทำให้สังคมแบบน่าอยู่มากยิ่งขึ้นคือ
ใช่ครับ
การถ่ายทำแล้วก็การนำเสนอในเรื่องนี้ที่ออกมาเป็นสารคดีชิ้นนี้เนี่ยบอลอยากจะสื่อไปถึงใครมากที่สุด
ที่จริงคลิปนี้นะครับประโยค ส่วนหนึ่งของประโยคนึงครับผมเอามาจากทหารคนหนึ่งครับในเว็บครับผมตอนผมหาว่าผมจะใช้คำพูดอะไรของคลิปนี้ดีผมก็บังเอิญไปเจอเว็บหนึ่งแล้วก็แบบว่ามีคำพูดของคนหนึ่งของทหารครับเขาแบบ เหมือนเขาพูดว่าผมจำไม่ค่อยได้ครับผมก็พูดว่าเป็น
ค่ะ
เขาทำงานอยู่ชายแดนภาคใต้ครับผมแล้วก็แบบว่าเขาก็พูดว่า ตอนที่เขาไปรบอยู่อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ได้เห็นว่าที่กรุงเทพครับเอ้าแบบว่าทะเลาะกันเองแต่ว่าเราแบบว่าเรากำลังปกป้องประเทศไทยเราอยู่เนี่ยครับแล้วเราเห็นประโยคนี้ที่แบบว่า เขากลับมาแล้วเขาถามตัวเขาว่าเขาอยู่สีอะไรอย่างเงี้ยครับผม เขาบอกเขาไม่มีสี แล้วเขาทุกคนก็กลับมาแบบ ว่าเขาว่าโง่หรือเปล่าคิดไม่เป็นหรออะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า เป็นคำพูดที่ว่าทุกคนต้องมาโดนว่า คุณอยู่สีอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่า แล้วทำไมเราต้องมีอยู่สีอะไรด้วยเราเป็นคนไทยเหมือนกันอย่างเงี้ยครับผม
สีในหัวใจของคนไทยทุกคนควรจะเป็นสีของความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาฟังมุมมองของทั้ง3คนกันต่อค่ะ
เปรี้ยวปากอาทิตย์นี้ไปสนุกหรรษากันที่ชะอำและหัวหินสุดมันกับสวนสนุกน้องใหม่ แล้วฟินส่งท้ายกับเค้กมะพร้าวเจ้าดังทางช่อง 3 Original และช่อง 3 Family ช่อง 13 ห้ามพลาดเลยนะคะ
จัดไปสัปดาห์นี้ สนุกสนั่นเชียงใหม่กับแชมป์จัดไป ชิมชิวกับอาหารเหนือสุดซีดเฮ้ย นี่มันข้าวซอยอะไรเนี่ยเต้นไป ตัดไป ว้ายตัดทรงอะไรให้พี่แชมป์เนี่ย กินก๋วยเตี๋ยวเชียงใหม่ เขาสั่งกันยังไง
ส้มตำต้องแปดในจ้ะ
ทั้งหมดนี้ใน
แชมป์จัดไป
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะ ได้เห็นความคิดความอ่านแล้วก็ผลงานสารคดีสั้นของน้องๆทั้ง 3 คน 2 ทีมนี้ไปแล้วนะคะ มาถึงช่วงนี้อยากจะฟังแนวคิดมุมมองว่าเราอยากจะเสนอให้ คนในชาตินะคะณวันนี้เนี่ย บ้านเมืองอาจจะบางคนบอกว่าเรียบร้อยดีแล้ว ขณะที่บางคนบอกว่าเรียบร้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจต้องดูกันยาวๆ แต่ในระหว่าง รอยต่อหรือท่ามกลางเวลาของการเปลี่ยนผ่านให้สู่เป้าหมายที่ทุกคนอยากจะเห็นความสงบ ให้บ้านเมืองร่มเย็นทุกคนรักกันเนี่ย ทั้งสามคนอยากจะเสนออะไร เราควรจะทำอะไร ใครควรจะมีหน้าที่ทำอะไร
ครับ ก็ ผมก็ต้องเรียกผมโชคดีนะครับที่ได้เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในการ present คลิปอยู่กับพี่หนิงด้วยนะครับแล้วก็ได้เห็นน้องๆมีความคิดที่หลากหลายเกี่ยวกับการสร้างความสามัคคีแล้วก็แสดงออกมานะครับ แต่พอเราดูแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันตรงกันแล้วมันชัดมากก็คือ เราทุกคนเจ็บปวด กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วเราก็รู้สึกว่าประเทศไทยน่าจะดีกว่านี้ได้
อืม
แล้วเราก็ถามตัวเองผมคิดว่าเราทุกคนถามตัวเองนะครับว่า
อืม
แล้วตกลงเรายังทำอะไรได้บ้างนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีหลายด้านนะครับที่ เราน่าจะช่วยกันได้ แรกๆอาจจะเป็นแค่ถอยมานิดนึงว่าเอ๊ะมองให้กว้างขึ้นนะครับถ้าเราถอยมาแล้วเนี่ยเราจะเริ่มเห็นว่าจริงๆแล้วการที่เราความคิดแตกต่างกันเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติมากเลย
โอ้โห
คือเราทุกคนไม่เหมือนกันเลยนะครับ
ใช่
แล้วก็มีหลาย generation อยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็สมัยนี้พอข้อมูลข่าวสารเร็วขึ้นนะครับพอเราเลือกที่จะรับข้อมูลข่าวสารมันทำให้เรามีความคิดที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นความต่างกันเป็นเรื่องธรรมชาติ
อืม
แล้วก็ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเรามองกว้างไปนิดนึงในโลกก็มีทุกประเทศ
ค่ะ
นะครับแม้แต่ในสหรัฐอเมริกาเองก็มีนะครับเพราะคำถามมันเป็นตรงนี้มากกว่าว่าที่ผ่านมามันเป็นยุคที่วุ่นวาย
อืม
นะครับเราก็รับสืบทอดยุคสมัยมา
อืม
แต่ผมคิดว่าเราทุกคนในที่นี้ก็คงไม่ได้อายุยืนอะไรกันมากมายนะครับ <laughs> สัก 30-40 ปีก็คงหมดเวลาแล้ว
อืม
เราจะส่งยุคแบบไหนให้คนรุ่นต่อไปนะครับ
ใช่
ผมกับคุณนิกเองก็มีหลานตัวเล็กๆก็เขาถ้าวันหนึ่งเขาก็คงถามพวกเราเหมือนกันว่าน้าครับตอนนั้นน้าทำอะไร
อืม อืม
ทำไมน้าถึงส่งความขัดแย้งแบบนี้มาให้ในยุคของผมอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม
นั่นนะครับก็คือสิ่งที่เราน่าจะช่วยกันนะครับ
คนละไม้คนละมือใครสวมหมวกใบไหนใครอยู่ในบทบาทไหนก็ร่วมกันแตกต่างได้แต่อย่าแตกแยกประเด็นอยู่ตรงนี้เองนะคะนิกมีอะไรเสริมไหมคะ
คนละไม้คนละมือ ครับ ครับ
ก็คิดว่าอย่างคล้ายๆคุณดอลเลอร์กันนะครับก็คือ เราทุกคนเนี่ยจริงๆเรามีหลายยุคมากเลยมีทั้ง Gen X Gen Y Gen Me หลายยุคมากเลยแต่จริงๆแล้วเราเนี่ย เป็นร่วมยุคเดียวกันคือขอเรียกว่าเป็น Gen V
นี่เลยตั้งชื่อทีมใน
ใช่
ตั้งชื่อทีมว่า
การส่งผลงานว่า Gen V เพราะความหมายนี้เอง
Gen V ใช่ครับ
ใช่เพราะเราต้องการจะสื่อสารตรงนี้คืออยากให้ บางทีเราอาจจะลืมไปว่าจริงๆเราคือคนไทยด้วยกัน อยากให้ถอยหลังกลับมานิดนึงแล้วก็นึกว่าเอ๊ะเราคือพวกเดียวกันนะคือคนไทยด้วยกัน ถึงแม้เราจะคิดแตกต่างนะแต่ ยังไงเราต้องตระหนักไว้เรื่องนี้แล้วก็ไม่ทะเลาะกันในสิ่งที่ไม่จำเป็น ใช่ครับผม
เห็นในมุมมองเนี่ยพยายามที่จะนุ่มนวลรอมชอมมากจากงานที่ออกมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
พยายามจะไม่ให้บาด
ใช่
จิตใจใครข้างใดข้างหนึ่งเพราะว่า
ใช่ครับ
ครับ
ทั้งสองคนสะท้อนผ่านผลงานอย่างที่ที่ฉันได้เห็นกับกรรมการท่านอื่นๆได้เห็นก็คือว่า ทุกคนล้วนแล้วแต่เจ็บปวดด้านใดด้านหนึ่งเป็นผู้กระทำผู้อื่นและเป็นผู้ถูกกระทำอย่างใดอย่างหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าอย่ามาหาเรื่องกันอีกเลยอะไร
ใช่
<laughs> ใช่ครับ
ทำนองนี้
ใช่
ครับ
จะทำอย่างไรที่จะปลูกต้นไม้ที่เป็นแบบใบไม้เป็นสีธงชาติให้เป็นสัญลักษณ์ว่าเราทุกคนที่แท้ก็คือหัวใจดวงเดียวกัน
ครับ
ใช่ครับ
ต้นไม้ต้นเดียวกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะน้องบอลอยากจะส่งต่อสังคมยังไงอยากจะบอกให้คนใครทำอะไรดีเพื่อให้สังคมน่าอยู่ขึ้น
ใช่
ก็ปัจจุบันนี้ก็รู้สึกว่าบ้านเมืองเราก็สงบสุขขึ้นอะไรเงี้ยครับก็อยากให้เป็นอย่างนี้โดยที่ทั้งหน้าฉากแล้วก็ในฉากนะครับก็คือใจก็ต้องสงบด้วยของทุกคนครับว่า
นี่ยังไม่เชื่อใช่ไหมว่าสงบ
คือ ผมว่าลึกๆแล้วก็แบบว่า
<laughs> ต้องระวัด
มันยังมีอะไรอย่างเงี้ยครับใน
ค่ะ
โลกแบบว่าถึงข้างนอกเนี้ยเราจะแบบสงบสุขแต่ว่าข้างในใจของแต่ละคนก็แบบยังแบบ ข้างในใจยังหักกันอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยอยากให้ทุกคนแบบเปิดใจลองเปิดใจกว้างๆให้ทุกคนแบบว่ารับฟังกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม ครับ
รวมใจไทยให้เป็นหนึ่งเป็นเรื่องที่ไกลตัวแล้วไหมคะบอล เราสามารถทำได้ไหมรวมใจไทยให้เป็นหนึ่งในมุมของบอล
มัน ผมว่าไม่ยากครับถ้าทุกคนคิดจะทำครับผม ครับ
<laughs> ค่ะแล้วโครงการ ครั้งนี้ให้อะไรกับบอลบ้าง
ผมว่าก็ได้อย่างน้อยก็ว่าเราได้ทำสิ่งที่แบบว่าเรารักด้วยแล้วก็ทำในสิ่งที่แบบว่าเราให้คนทุกคนได้ดูได้รับฟังครับผมได้รับฟังแล้วก็ ทุกคนเอาไปคิดถ้าเกิดได้ดูด้วยครับว่าให้ทุกคนคิดว่าที่เราทำเพราะอะไร
ค่ะ
เพราะอยากให้ทุกคนรักกันครับผม
ค่ะเป็นเสียงของเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่น่าสนใจแล้วก็ผู้ใหญ่ต้องเงี่ยหูฟังนะคะเขาไม่ใช่แค่ไปถ่ายวิดีโอแล้วก็ส่งผลงานเข้าประกวดแต่ว่าผ่านกระบวนการคิดที่กลั่นออกมาจากใจด้วยนะคะพี่หนิงฟังทั้งสองคนให้สัมภาษณ์สื่อตั้งแต่วันแรกที่ไปรับรางวัลกันแล้วก็ประทับใจมากที่บอกว่าโอ้โหคือเราเป็นพี่ที่โตที่สุดในบรรดา6ทีมสุดท้าย
ครับ แก่สุด
6ทีมสุดท้ายที่ได้รางวัลชนะเลิศในอันดับสูงๆกันมานี่นะคะอยากจะให้ย้ำอีกสักครั้งหนึ่งค่ะว่าเสียงของเยาวชนเสียงของคนรุ่นใหม่เนี่ยมันมีค่าขนาดไหนที่ผู้ใหญ่ต้องฟัง
<laughs> ครับครับ ครับ ก็จริงๆวันนี้ที่ได้มาก็ต้องขอบคุณพี่หนิงด้วยนะครับแต่ที่อยากจะพูดก็คือว่าขอบคุณน้องๆทุกทีมนะครับที่ส่งผลงานเข้ามาประกวดมันมีความหมายต่อพี่ๆและต่อคนอีกหลายคนที่ทำงานเพื่อสังคมอยู่นะครับมันเป็นแรงบันดาลใจเห็นว่าเราต้องการสิ่งนี้เราต้องการเห็นสังคมที่ดีขึ้นเราต้องการเห็นวันพรุ่งนี้ที่ดีขึ้นแล้วเราพูดพร้อมๆกันนะครับยังมีเชื่อว่ายังมีน้องอีกหลายคนที่คิดอยู่ว่าเอ๊ะจะพูดดีไหมจะกล้าออกมาดีไหมอยากชวนออกมาอยากชวนกล้าออกมานะครับแล้วก็ในวันนั้นก็ผมยังย้ำประโยคเดิมนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าน้องที่จะได้ชมเชยหรือว่าน้องที่จะได้รางวัลอะไรก็ตามหรือน้องที่เข้ามาประกวดแต่ไม่ได้รางวัลก็ตามน้องชนะแล้วครับแค่น้องทำออกมาแล้วน้องก็เป็นอีกเสียงหนึ่งเป็นอีกมือเล็กๆอีกมือหนึ่งที่จะสร้างยุคสมัยใหม่สร้างสังคมใหม่ด้วยกันนะครับ
สุดยอดมากชื่นชมทุกๆคนเลยนะคะแล้วก็ชื่นชมไปยังทุกๆคนที่ส่งผลงานเข้าประกวดในครั้งนี้เพื่อล้อมรวมหัวใจของคนไทยทุกดวงเพื่อรวมใจไทยให้เป็นหนึ่งนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณธินภัทรหรือว่าน้องนิกนะคะคุณดาวฤกษ์น้องฟิลแล้วก็คุณกรินน้องบอลนะคะขอให้เติบโตแล้วก็เป็นผู้ใหญ่เป็นพลังที่สำคัญของประเทศต่อไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณ ขอบคุณครับ
และนี่ก็คือ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งกับแรงบันดาลใจดีๆที่มาแบ่งปันกันทุกวันนะคะเราทั้ง3คนและดิฉันลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ